มูลนิธิโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ร่วมกับมูลนิธิสายด่วนเพื่อชีวิต รายการชีวิตธรรมชาติแบ่งปันเรื่องดีๆ และคณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล จัดงานทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบกองทุนสงเคราะห์ผู้ป่วยยากไร้ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ภายในงานจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การบรรยายธรรม กิจกรรมให้ความรู้ด้านสุขภาพ อาหารเพื่อสุขภาพ โรงทาน การฝังเข็มรักษาโรคต่างๆ และนวดแผนไทย จากนั้นช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมทอดผ้าป่า โดยพระมหาอดิศักดิ์ อภิปัญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบรมสถนหรือวัดดอน กรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์พลรัตน์ วิไลรัตน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นอกจากนี้คุณแสงอรุณ กาญจนรัตน์ ผู้จัดวิทยุรายการชีวิตธรรมชาติแบ่งปันเรื่องดีๆ และคุณสุพจน์ รัศมีสวนสร้อย ประธานมูลนิธิสายด่วนเพื่อชีวิต ร่วมจัดกิจกรรมต่างๆ ในงานนี้ด้วย สำหรับจำนวนเงินที่ผู้มีจิตอันเป็นกุศลร่วมบริจาครวมทั้งสิ้น 461,840 บาท ณ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล